สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องน้องอะตอมชวนฝันวันนี้เรามาต่างจังหวัดที่ชุมพรมาจากบ้านเกิดเลยจ้าเออ
วันนี้เราจะไปเจาะหูกัน
นี่เราเจาะแล้วนะทุกคนดูเราเจาะมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปสร้างตำนานบทใหม่
ไปเจาะมาแล้ว สั้นร้องไห้ก่อนเจาะมีด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนเจาะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตลกมากทุกคนเอาทีนี้ตลกจริง
เดี๋ยวเราไปดูกัน อี พี หน้าว่าเราเจาะแล้วจะเป็นยังไง
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปงานวันเกิดมาให้ดูนะทุกคนวันนี้งานวันเกิด
บ๊ายบาย
Let's go
อ่าต้องทนต้องทนลูกเราอยากสวย
อย่าสร้างแล้วนะโอ้ยโอ้ยอย่าร้องอย่าร้องโอ้โห
อยากสวยต้องทนลูกอยากสวยต้องทน
ลุงแม่นี่คือร้องไห้ก่อนละ
อะตอมไม่ต้องนะ
ถุงมือหนูเลยว่าร้อง
หัน
อาหารทางน้อง
ให้น้าดูก่อน เดี๋ยวให้เท่ากัน
มาร์กจุดมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึก
อย่าร้อง แป้งออกหมดละ ถ้าดูเลยที่ห้องมียานี่ปะ
ๆอีกข้างเดียว
มีไหมล่ะ
อีกข้างเดียว
ใช้ครีมไม่หายอ่ะ
หนูจะเอาด้วยเหรอลูกของหนู
เอา อยากได้สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีม่วง
สีน้ำเงินก็สวยนะ
เอาสีน้ำเงิน อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องนะ